ความสามารถของผู้เข้ารับการฟื้นฟูสู่กีฬาพาราลิมปิก ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานอยู่ภายใต้การบริหารของสำนักงานประกันสังคม มีภารกิจในการดูแลลูกจ้างที่ได้รับอันตรายจากการทำงาน ที่สูญเสียอวัยวะ พิการหรือทุพพลภาพ ด้วยการให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพแบบองค์รวม ประกอบด้วยการฟื้นฟูสมรรถภาพทางด้านการแพทย์ ด้านอาชีพ ด้านจิตใจและสังคม เพื่อให้ลูกจ้างกลับออกไปสู่สังคมด้วยใจที่มีพลัง พร้อมที่จะสู้ชีวิตอีกครั้ง ดังเช่น นายหาญฤชัยเนตรศิริและนางสาวสุรางค์คำสุข อดีตผู้เข้ารับการฟื้นฟู จากศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงาน ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนคนพิการไปแข่งขันกีฬาพาราลิมปิก ปี สองพันสิบหก ครั้งที่ สิบห้า ณ ประเทศบราซิล นายหาญฤชัยเนตรศิริเป็นผู้ประกันตนทุพพลภาพ ประสบอันตรายจากสาเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม เป็นผลให้อัมพาตท่อนล่าง ได้รับการฟื้นฟูจากศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานประจำภาคตะวันออกจังหวัดระยอง หวังให้ตนเองมีสมรรถภาพร่างกายแข็งแรง และฝึกอาชีพงานสำนักงาน เพื่อจะกลับไปประกอบอาชีพอิสระ เมื่อเข้ารับการฟื้นฟูแล้ว ได้มีโอกาสฝึกซ้อมกีฬายิงธนูคนพิการ จึงรับรู้ว่าตนเองมีความสามารถทางด้านเล่นกีฬายิงธนู ได้รับรางวัลจำนวนมากจากการแข่งขันกีฬายิงธนูคนพิการ รางวัลที่เขาภาคภูมิใจคือรางวัลการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกม คือ สอง เหรียญทองณเมืองโซโลประเทศอินโดนีเซีย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และ สาม เหรียญทองณเมืองเนปิดอว์ประเทศสหภาพเมียนมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันทำงานตำแหน่งเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานประจำภาคตะวันออกจังหวัดระยอง รับผิดชอบดูแลผู้เข้ารับการฟื้นฟูในส่วนงานกิจกรรมบำบัด กลุ่มงานฟื้นฟูสมรรถภาพทางด้านการแพทย์ นางสาวสุรางค์คำสุขประสบอันตรายจากสาเหตุเครื่องปั๊มกระป๋องกระแทกทับมือ เป็นเหตุให้มือซ้ายขาดถึงใต้ศอก ขณะที่กำลังฟื้นฟู ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆทุกกิจกรรม เล่นกีฬาหลายชนิดที่ศูนย์ฟื้นฟู ได้ค้นพบศักยภาพของตนเองว่าตนเองมีความสามารถทางด้านกีฬา รวมทั้งได้รับการพัฒนาและส่งเสริมด้านกีฬาจากศูนย์ฟื้นฟู โดยสามารถเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในฐานะนักกีฬาประเภทลาน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบัน รางวัลที่เธอภาคภูมิใจคือ หนึ่ง เหรียญทองอาเซียนพาราเกม ที่สาธารณรัฐเกาหลีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และ หนึ่ง เหรียญทองอาเซียนพาราเกม สาธารณรัฐสิงคโปร์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันปฏิบัติงานหน้าที่ธุรการ ณ ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานประจำภาคกลางจังหวัดปทุมธานี และได้นำทักษะและประสบการณ์ทางด้านกีฬาคนพิการมาสอนรุ่นน้องที่รักการเล่นกีฬาต่อไปด้วยพิการเพียงร่างกายแต่ไม่ไร้ความสามารถ ศูนย์ฟื้นฟูสร้างโอกาสช่วยชาติช่วยสังคม